มีความคืบหน้าล่าสุดกรณีอาพาธของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะ โดยคณะกรรมการแพทยสภาได้ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการออกใบรับรองแพทย์ของพระธัมมชโยค่ะ คณะกรรมการแพทยสภาตั้งคณะอนุกรรมการจริยธรรมชุดพิเศษขึ้นมา เพื่อพิจารณากรณีใบรับรองแพทย์ของพระธัมมชโย ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ส่งให้ตรวจสอบค่ะ โดยสัปดาห์หน้าจะหารือกำหนดเวลาเชิญผู้เกี่ยวข้องให้ข้อมูล โดยคณะอนุกรรมการคาดว่าต้องใช้ระยะเวลาพิจารณาประมาณ 4 เดือน นายกแพทยสภาระบุว่าแพทยสภามีอำนาจในการขอดูประวัติการรักษาจากสถานพยาบาลทุกแห่ง หากไม่ให้ความร่วมมือจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายด้วย และอาจจะสรุปได้ว่าใบรับรองแพทย์นั้นเป็นเท็จ ไม่มีการตรวจรักษาจริง แพทย์ผู้ออกใบรับรองก็จะมีความผิดต้องพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพค่ะ